สวัสดีครับร้านอ.รุ่งเรืองครับวันนี้ก็จะพามาดูรถดำนาของอีเซกินะครับ ตัวนี้เป็น4 แถวนะครับมีถัง ใส่ปุ๋ยนะครับ หัวดำยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา มาดู การทำงานเลยครับ ตัวนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ชุดหัวดำไม่มีคอนนะครับเสียงเงียบครับ ยางเป็นยางตันนะครับ แล้วก็มีล้อกันจมมาให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางร้านอ.รุ่งเรืองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ